นี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับ อิฐมวลเบานะครับผมนะ อิฐมวลเบาก้อนนี้นะครับผมนะ อิฐมวลเบาก้อนนี้นะครับผมก็บอกว่า โดยปกติแล้ว เขาก็จะขายกันก้อนละ20 บาทครับผม20 บาทถึง21 บาทตัวนี้นะครับต่อละก้อนนะ ซึ่งมีความกว้าง 20 เซนครับผม ยาว 60 เซน หนา 7.5 เซนครับผม นะก้อนหนึ่งนะครับผมนะ ความสำหรับคุณสมบัติของ อิฐมวลเบานะครับผมนะ ก็คือว่าก็บอกว่ากันความร้อนนะครับผมนะ กันความร้อนก็คือว่า ถ้าเราเอามาก่อกำแพงบ้านแล้วจะทำให้บ้านในบ้านภายในบ้านไม่ร้อนก็คือไม่เก็บความร้อนนั่นเองนะครับเพราะมีรูพรุนเยอะนะ อิฐมวลเบาจะมีรูพรุนเยอะนะครับกันความร้อนนะตัวนี้ครับผมนะ กันความร้อนจากภายนอกเข้าไปครับผมนะ กันความร้อนจากข้างในออกนอกครับผมตัวนี้นะ ครับ แล้วก็กันเสียงครับผมกันเสียงจาก ภายนอกเข้าไปในอาคารแล้วก็จาก หรือว่ากันเสียงระหว่างห้องนะครับผมนะกันเสียงระหว่างห้อง ตัวนี้จะดีนะครับผมนะกันเก็บเสียงก็คือว่าเก็บเสียงครับผมนะ แล้วก็เป็นวัสดุที่กันไฟครับผมนะ กันไฟ กันไฟได้กันไฟดีครับผมนะตัวนี้ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรง แล้วก็น้ำหนักเบา นะครับมีน้ำหนักเบาก็คือว่ามีผลดีต่อโครงสร้างครับผมนะตัวนี้เบาค่อนข้างเบาตัวนี้ผมนะ เบานะครับผมนะ ครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมครับของ ก่อน เรามาเคาะดูก่อนครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างตัวนี้ครับผม ดูครับโอ้โหแข็งเยอะสมควรนะดูครับ อิฐมวลเบาด้านในเห็นไหมครับ จะมีรูพรุนเยอะมากเลยครับเนี่ยรูพรุนเนี่ย มีรูพรุน รูพรุนนี้ก็คือว่าช่วยทำให้ เก็บเสียงก็คือเก็บเสียงนะครับผมนะเก็บเสียงแล้วก็แต่ไม่เก็บความร้อนนะ เก็บเสียงแต่ไม่เก็บความร้อนนะครับผม นะเก็บเสียงนะครับผมนะครับอิฐมวลเบานะเบาเบาจริงๆครับตัวนี้ผม นะ เบา นะเบา นะมีรูพรุนจำนวนเยอะมากเลยดูรูพรุนเยอะมากเลยครับตัวนี้ ทีนี้มาดูส่วนผสมของอิฐมวลเบาแต่ก้อนนึงมีอะไรบ้างครับตัวนี้ครับผมนะ หนึ่งครับผมนะ ผสมด้วยปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ครับผมนะคือในนี้จะมี <coughs> ส่วนผสมของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะหรือว่าปูนแดงครับผมนะ ปูนแดง นะปอร์ตแลนด์หรือปูนแดงนะครับผมนะ สอง ทรายละเอียด ก็คือด้านในจะมีทรายละเอียดครับผม มีทรายละเอียดเป็นส่วนผสมนะครับตัวนี้ เนี่ยมีทรายละเอียดเนี่ยเป็นผงเนี่ย เป็นทรายมีทรายละเอียดเป็นส่วนผสมนะครับ นะสาม ปูนขาว นะครับ มีปูนขาวเป็นส่วนผสมนะ ปูนขาวนะครับ นะสี่มียิปซัมครับผม มียิปซัมเป็นส่วนผสมด้วยครับผมยิปซัม นะ ยิปซัม แล้วก็มีผงอลูมิเนียมครับผมนะด้านในยังมีผงอลูมิเนียมด้วยครับผมนะ ของส่วนผสมของตัว ส่วนผสมของตัว อิฐมวลเบานี่จะมีผงอลูมิเนียมด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ มีสารกระจายฟองอากาศครับผมนะ สารกระจายฟองอากาศตอนที่ผลิตอิฐมวลเบานี้ครับผมนะจะมีสารกระจายฟองอากาศก็คือว่าทำให้มีฟองอากาศ ด้านในอิฐมวลเบาก้อนนี้เพื่อให้มันเบานะครับเพื่อเก็บเสียงเพื่อกันความ กันร้อนได้คือว่าเวลาสร้างบ้านแล้วจะทำให้บ้านมันไม่ร้อนครับคือว่าประหยัดแอร์ไป 15% ในการใช้อิฐมวลเบาครับผมนะทำให้ประหยัดแอร์ไป 15% นะผมดูอิฐมวลเบาด้านในเบาจริงๆนะตัวนี้ เบามากๆเลยตัวนี้ครับดูด้านในนะ ดูครับ เบาดีนะตัวนี้เบา นะครับทีนี้เรามาดูนะครับผมนะ คือต้นกำเนิดของอิฐมวลเบานี่คือมาจากประเทศเยอรมันนะ มาไกลนะเนี่ย มาถึงเมืองไทยได้เนี่ยดูแบบ มาจากประเทศเยอรมัน นะครับผม ก็คือมีการ อบไอน้ำครับผมนะ การผลิตก็คืออบไอน้ำครับผมเพื่อมีแล้วก็ใส่สาร กระจายฟองอากาศครับผมเพื่อมี รูพรุนในอิฐมวลเบาเยอะๆตัวนี้ครับผมนะครับ ส่วนการเติมปูนขาวก็คือมาจาก ของเป็นความคิดของชาวสวีเดนครับผมนะการเติมสารฟองอากาศมาจากประเทศชาวสวีเดนก็คือหลายประเทศรวมกันนะกว่าจะเป็นอิฐมวลเบาก้อนหนึ่งนะตัวนี้ครับ ก็คือชาวจากประเทศสวีเดนครับตัวนี้ครับผมนะ ส่วนผงการเติมผงอลูมิเนียมก็คือเป็น ของชาวอเมริกาครับผมอเมริกันครับผมนะเป็นต้นคิดครับที่จะใส่ผงอลูมิเนียมเข้าไปในอิฐมวลเบาครับผมนะ ครับก็คือหลายประเทศรวมกันนะตัวนี้ครับผมนะ มีใช้มา20ทศวรรษแล้วตัวนี้ครับผมนะ20ทศวรรษที่แล้วตัวนี้ครับผม ดูครับเดี๋ยวดูความแข็งแรงอีกทีนะครับดูครับดูความแข็งแรงนะ ดูครับจะแตกยากเหมือนกันนะดูครับถ้าเคาะไม่ แรงจริงๆก็ไม่แตกครับตัวนี้แบบดู ก็ค่อนข้างจะเหนียวนะแต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกนี่แตกไปแล้วครับตัวนี้นี่ดูครับผม ดูครับผมเคาะจนเป็นบ่มเลยนะ ยังไม่แตกเลยครับตัวนี้ผม ค่อนข้างแข็งมีความแข็งแรงครับตัวนี้ เคาะไปเกือบ4 7 6 7 ครั้งนะกว่าจะแตกได้ทีเดียวผมดูว่า เดี๋ยวอิฐมวลเบา เบาจริงๆนะตัวนี้ครับผมนะ ก็ตกราคาก้อนหนึ่ง20 บาทครับผมนี้ก็ไว้ ก็โอเคอยู่นะพูดถึงไม่ถือว่าแพงมากนะครับผม กันความร้อนกันเสียง กันไฟ นะครับ ก็คือคุณสมบัติที่ดีก็คือมีน้ำหนักเบานะน้ำหนักเบากันร้อนกันเสียงน้ำหนักเบากันไฟแข็งแรงนะครับผมนะครับ ส่วนในการ จะก่ออิฐมวลเบาก็ต้องมีปูนโดยเฉพาะของมันนะตัวนี้ใช้ปูนโดยเฉพาะของมันเลยตัวนี้ครับผม คือแล้วปูนก่อสำหรับอิฐมวลเบาโดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ